ยาวมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ นี่ยาวมากเลยค่ะ นี่นะคะ ที่เขางอกแล้วนะคะ ตรงนี้ก็งอก สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาเพาะเมล็ดแคนตาลูปนะคะ นี่ ค่ะ เราจะเพาะไว้ทานนะคะ ค่ะ เราไปดูวิธีการเพาะเลยค่ะ ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะเตรียมกล่องแบบนี้นะคะ กล่องที่มีฝาปิดด้วยนะคะ นี่นะคะ มีฝาปิดแบบนี้ เดี๋ยวเราจะฉีกเอาเมล็ดข้างในนะคะ เอาเมล็ดใส่ข้างในกล่องเลยนะคะ นี่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะเอาน้ำเทลงไปนะคะ ค่ะ เพื่อที่จะแช่เขาไว้นะคะ นี่เราก็จะแช่น้ำไว้ค่ะ แช่น้ำไว้1วันนะคะ เดี๋ยวเราก็จะปิดฝาไว้เนาะ ค่ะ หลังจากที่ครบ1วันแล้วนะคะ ที่เราแช่เขาไว้ แช่ทิ้งไว้ได้1วันแล้วนะคะ ไม่มีเมล็ดที่ลอยเลยนะคะ เราก็จะเอาน้ำออกนะคะ ให้เหลือแต่เมล็ดเนาะ เอาน้ำออกเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะใช้กระดาษเช็ดชู่นะคะ ใส่ลงไป นี่ เสร็จแล้วก็เอาเมล็ดที่เราแช่ไว้นะคะ เอาใส่ไปเลยค่ะ เมล็ดเขาจะเป็นเมล็ดที่เต็มทุกเมล็ดเลยนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอากระดาษทิชชู่นะคะ ปิดเมล็ดไว้อีกทีนะคะ นี่ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะพรมน้ำนะคะ พรมน้ำให้ชุ่มเลยนะคะ แต่ไม่ต้องแฉะนะคะ พรมให้ชุ่มเลยเนาะ ไม่ต้องแฉะมาก นี่นะคะ นี่ชุ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ ชุ่มแบบนี้เนาะ นี่ คือชุ่มแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะปิดฝานะคะ นี่ ปิดฝาให้สนิทเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยว รอจนกว่าเมล็ดเขาจะงอกนะคะ โดยที่ไม่ต้องไป รดน้ำเขาอีกนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามารอดูเขาค่ะ หลังจากที่เราได้อบ เมล็ดแคนตาลูปไว้ 3 วันนะคะ วันนี้เราก็จะมาดูเขานะคะ ว่า เขาจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ค่ะ มาดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยเนาะ นี่ ยาวมากเลยค่ะ โอ้ งอกดีมากเลยค่ะ เห็นไหมคะทุกคน บางเมล็ดก็กำลังเริ่มนะคะ เริ่มที่จะ งอกออกมานะคะ แต่ บางเมล็ดที่เขางอกก็งอกยาวมากเลยค่ะ นี่ เห็นไหมคะ เนี่ยยาวมากเลยค่ะ นี่ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเอาเมล็ดเขาไปลงดินเลยนะคะ ค่ะ ไปกันเลยค่ะ นี่นะคะ ที่เขางอกแล้วนะคะ ตรงนี้ก็งอกแล้วเหมือนกันนะคะเพิ่งงอกออกมานิดเดียวนะคะ งอกออกมานิดเดียว นี้เราก็จะใช้เป็นถาดหลุมแบบนี้นะคะ เราจะใช้ เป็นถาดหลุมนะคะ เพื่อที่จะเพาะเมล็ดแคนตาลูป ค่ะ เราก็จะเอาดินนะคะ วันนี้เราใช้เป็นดินร่วนเหมือนเดิมนะคะ ค่ะ เราก็จะทำแบบนี้นะคะ กดให้มันเป็น รูแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะเอาเมล็ดเขาเพาะลงไปค่ะ เราจะใช้ไม้ก็ได้นะคะ แต่วันนี้เราไม่มีไม้เนาะ เราก็จะกดแบบนี้ เมล็ดเราไม่เยอะนะคะ วันนี้ มีแค่นี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาเมล็ด ใส่ลงไปเลยนะคะ เราจะใช้ แบบนี้เนาะ ตะเกียบ อันนี้ตะเกียบเขารากเขายาวเลยนะคะ มันก็จะปลูกยากหน่อย ก็แบบนี้ เอารากเขาลงไว้แบบนี้นะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะเอาดินกลบเมล็ดไว้อีกทีนะคะ กลบเมล็ดเขาเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ ต่อไปเราก็จะรดน้ำนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ ต่อไปเราก็จะ หมั่นดูแลเขานะคะ โดยการรดน้ำทุกวันนะคะ แล้วก็เราจะเก็บไว้ตรงที่มีแสงแดดส่องมาถึงเขาด้วยนะคะ แต่แสงแดดไม่แรงมากค่ะ ค่ะ เดี๋ยวมารอดูเขานะคะ